เหมียว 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 แมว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  เออทำไมอ่ะ ไม่ถ่ายไม่ได้ไงคลิปอ่ะ เขาถ่ายหน่อยสิ ได้ป่ะ แมว แมวชื่ออะไร ชื่อแมว แมว ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร เร็วชื่ออะไร โอ้แมวอ๋อ ชื่อแมวเหรอ ชื่ออะไร
ไปเจ๊ไปไหน
ชื่ออะไร
ไป ไปนู่นอยู่
ฮะ
อ๋อ
ชื่อแมวอ่ะ
อืมตัวนี้ตัวรักหลังคา
ชื่อแมวอ่ะ เอ๊ะ
แมวทำเสียงได้เลยอ่ะเนี่ยมาแล้ว
เออเออ
แมวแมวแมวนี่ตวง
ชื่ออะไร
ไม่รู้ ทองแดงกับทองดำ
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไร โอ้ยสวย โอ้ชื่อแมว ชื่อแมวเหรอ แล้วเธอชื่ออะไร ชื่ออะไร
หาอะไรวะเนี่ย คุยอะไร
อืม ชื่ออะไรลูก ฮะ ชื่ออะไร ชื่อแมวเหรอ อ๋อชื่อแมวดูหน้าไม่เป็นมิตรเลยไม่ค่อยชอบ อ๋อแมว อ๋อแมว
เออลูกมันอ่ะ เนี่ยเออถ่ายด้วยเอา
น่ารัก